ค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้เลิกงานแล้วนะคะ วันนี้เลิกงานบ่ายโมงนะคะ วันนี้มาทำงานมี มีเพื่อนร่วมงานค่ะพี่น้องเขาให้เสื้อเสื้อผ้ามือสองมาด้วยนะคะ เป็นเสื้อของลูกสาวเขานะคะ พี่น้องจ๋าเขาโตกว่าน้องย่าเนาะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้ได้ <laughs> เอาเสื้อเสื้อผ้าเด็กผู้หญิงกลับบ้านไปให้ย่าลองด้วยนะคะ เสื้อผ้ามือสองที่นี่เขาเขาไม่ถือกันนะคะ พี่น้องที่นี่จะขายเสื้อผ้ามือสองกันเยอะนะคะ แต่ที่มนได้วันนี้ก็คือไม่ได้ซื้อนะคะ เพื่อนร่วมงานเขาให้มาเฉยๆนะคะ พี่น้อง อาสแกต
Nej.
พอซิแม่ให้ยายทุกที่แม่มีเสื้อผ้ามาให้ เอาไหม
Er det til dig?
สีอันย่าน่ะให้อันย่าน่ะ
Hvorfor står der så
อ๋อ เพราะว่า แม่จะได้เอากลับบ้านไงอันนี้นะคะพี่น้องจ๋าเป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะ เดี๋ยวดูก่อน บ้านเราไม่ถือนะคะ เสื้อผ้าเด็กพี่น้อง ให้กันให้กันให้กันต่อมาได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ของฝรั่งเขาก็ให้กันแบบนี้นะคะ พี่น้อง
Er det også klor?
ก็มาใส่คือเกามิตรโตดีๆ ส่วนมากแล้วก็คือเสื้อผ้าดีๆทั้งนั้นค่ะพี่น้อง
Det er det første af det.
บางคนเขาก็ขายก็มีนะคะ
Hvad er det?
อู้ นี่อย่างนี้นะอันย่านี่เสือสีนี้แม่ชอบเลยอ่ะ สำหรับอายุเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยเท่าที่อันย่าใส่ได้เลยเนี่ย โอเคเอากองไว้ก่อนนะ
Hvor mange år er det her
อันนี้เดี๋ยวแม่ดูซิ เนี่ยสำหรับเก้าถึงสิบปีก็พอดีสำหรับหน้าหนาวเลยเนี่ยนะ
Kan jeg passe det?
เนี่ยมีกางเกงเยอะ
Jeg bruger ikke sådan nogle bukser.
อ้าวแล้วอย่างนี้อ่ะอ๋อกางเกงเนี่ยพอดีอันย่าเลยเห็นไหมเนี่ย
Hvad er det her for en? Ej, det er da tynd.
ไออันนี้ใครจะใส่ได้นะให้น้องด้วยได้ไหมอ่ะพอดีไหมล่ะเขินไหมน่ะชอบเหรอโอเคเอานี่ด้วย
Så gør vi det.
กางเกงยีนน้องอัญญาเขาไม่ชอบใส่นะคะพี่น้องชอบใส่เสื้อผ้าที่มันแบบว่ากางเกงผ้าเหมือนแม่ <laughs> กางเกงยีนมีเยอะมากแต่อัญญาไม่ใส่เลย
Hvad er det?
อันนี้เป็นแฟสลาหรือว่าอันนี้เป็นฮาโลวีนอะไรอีกแล้วนะอันนี้มันเป็นชุดแฟนตาซีสำหรับงาน
Det er til Anja.
Mor, den her kan vi gøre det med.
อันนี้มันเป็นชุดกันหรือเปล่านั่นนะโอ้ยอันนี้ไฟใส่ได้ไหมเนี่ย
Mor, vi kan prøve med den her.
Det er til Anja.
เนี่ย
Mor,
อือฮึ
vi skal.
Det her, det her, det er Anjas.
ไอ
Det her, det er Anjas.
ที่ที่
Mor, prøv at se. Wow. Mor,
Mor.
mor.
สวย yeah
Skal jeg prøve
มีแต่เสื้อหน้าร้อนเลยนะคะ นี่ก็
Skal jeg, skal jeg prøve den?
อ่า du kan prøve den.
Okay. Den?
Ej, det er op til mig.
Ja, men แพรก็ใส่ได้ค่ะ นี่ น้องแพรก็ใส่ได้ค่ะ
Men er det ikke til mig også? Det er til mig.
Sådan, แพร kig.
Hov.
เนี่ยอ่า แพรก็ใส่ได้
Det er til mig, mor.
เนี่ยอ่ะให้น้องตัวนี้ก็ได้ลูกไม่เป็นไร
Den er flot.
Sådan. Yeah โอเคอันนี้สวยไหม
สวย
สวย
เอาแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะแม่จะหาตัวที่สวยๆนะ รอก่อนนะ
สวย สวย
Er det også til mig?
Yeah
สวย
สวย
สวย ใส่ด้วยกันใส่ด้วยกัน อันนี้ล่ะลูก
สวยมาก
สวยไหม
สวยมาก
ค่ะ
Mor, prøv at se her. Prøv at se her.
เอานั่งลงอีก
สวย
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 Ej,
เท่ อันนี้เท่ เอาใส่ไหม นี่ใส่โพเลยไม่เป็นไร เอาใส่เลยลองใส่ดู อย่างนี้เลยเหรอ
Hvorfor?
ได้ไหมอ่ะ Yeah โอเค สวย ไอเท่ เท่มากค่ะ
Det vil jeg have på skole.
เนี่ย ดีนะmen Freja, hun må godt,
ni og ti.
ja, hun må godt røre i det. Godt, for hun skal være med i kamera. เอา Freja op.
Åh, den her er flot.
โอเค ว้าว ไหนไหนดูสิคะ ชอบไหมคะ สวย หนูชอบไหมคะ
Mm.
ขอบคุณค่ะกันเร็ว
Mm.
ขอบคุณค่ะ
Ej mor, det her passer til de her shorts. ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะมนอยากจะมาทำเมนูข้าวเหนียวมะม่วงให้ฟ้ากับสองสาวลองชิมดูนะคะ เห็นช่องอีสานฮอลแลนด์นะคะ พี่น้องเขาทำแล้วน่าอร่อยดีนะคะ ฝรั่งบ้านนี้ยังไม่เคยลองนะคะ ก็จะได้มาลองกันวันนี้แหละค่ะ ก็ระหว่างที่รอแช่ข้าวเหนียวนะคะ พี่น้องก็มาดูลิลลี่นะคะ ลิลลี่ตอนนี้อายุประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนน่าจะได้นะคะ พี่น้องกลางเดือนหน้าลิลลี่ก็จะได้เวลาไปฉีดวัคซีนแล้วก็ไปทำหมันแล้วนะคะ จริงๆก็น่าจะได้ตั้งนานแล้วแต่เลื่อนมาหลายครั้งนะคะ ตอนนี้ลิลลี่ก็น่ารักสมวัยเลยค่ะ พี่น้องออกนอกบ้านไปเล่นกับแม่และพี่ๆทุกวันนะคะ ถึงเวลาก็กลับเข้าบ้านเองนะคะ ก็ออกไปเล่นตามประสาแมวๆนะคะ ตอนนี้ไม่ได้กลัวหายนะคะ เพราะว่าลิลลี่เขาก็จะอยู่รอบๆบ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ ครั้งนั้นที่ลิลลี่หายไปนะคะ พี่น้องก็น่าจะเป็นเพราะว่าลิลลี่ติดใต้ท้องรถมนไปตอนที่มนไปส่งสองสาวไปโรงเรียนนะคะ นี่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่คือข้าวเหนียวนะคะ นะคะมนจะมาทำน้ำกะทิเตรียมไว้เลยนะคะพี่น้อง กะทิที่ใช้วันนี้เป็นกะทิจากไทยนะคะชาวเกาะนะคะ ถ้าเป็นกะทิจากไทยนี่จะทำกับข้าวหรือว่าทำขนมหวานนี่อร่อยยิ่งกว่ากะทิที่มีขายตามร้านฝรั่งทั่วไปนะคะพี่น้องร้านฝรั่งทั่วไปก็จะมีกะทิแบบนี้นะคะ นี่อย่างนี้นะคะก็มีนะคะแต่ถ้าจะทำกับข้าวทำอาหารไทยต้องใช้กะทิแบบไทยนะคะพี่น้องเพราะว่าจะมีความเข้มข้นมากกว่านะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลนะคะ
Mor, må jeg smage ข้าวเหนียว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลูกเดี๋ยวหมอทำให้นะ
ข้าวเหนียว
เติมเกลือไปด้วยนะคะ ค่ะจากนั้นมันก็จะนำข้าวเหนียวลงไปเลยนะคะพี่น้องจ๋า
Ma. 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 Mama.
Far, har du flere af de der kasser? Hvor mange høns skal vi have?
นี่นะคะพี่น้องจ๋านี่คือข้าวเหนียวมูนนะคะเสร็จแล้วนะคะ พยานี่อะไรอ่ะพยาบอกว่าอะไรนะ
Stor kartoffel.
ตัวกระสอบแล้วไม่ใช่ลูกอันนี้คือมะม่วง
Det er mango.
ฟายาบอกว่าเป็นมันฝรั่ง มันฝรั่งใหญ่ มันไม่ใช่นะลูกนะมันเป็นมะม่วงฟายาไม่เคยเห็นมะม่วง
Mango.
น้องฟายาไม่เคยเห็นมะม่วงน้ำดอกไม้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะได้เวลามาชิมกันแล้วนะคะมาลุ้นกันนะคะว่าสองสาวและก็ฟ้าเขาจะรู้สึกยังไงนะคะเมื่อได้ชิมนี่นะคะข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงแอนย่า
Hvad for en er min? พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมยังคะฟายาพร้อมยังคะ เอาโอเคชิมเลยค่ะฟ้า Vil du godt det der de thailandske dessert, det er meget populært.
Mm. Mm. Okay.
นี่คือครั้งแรกที่ ฟ้าจะลอง
Åh, det er meget moden.
<laughs> ต้องกินกับข้าวเหนียวด้วยนะย่านะ เอาโอเค
Mm. Vil du smage?
ยะ
Og jeg er bange.
Er du bange? Hvad er du bange for? Hvad er det der gule der?
De er sådan bønner.
Er det bønner?
Ja.
Mm.
Bønner.
Ja.
Mm.
De er lange.
ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองลูก ฟ้ากินข้าวเหนียวด้วยนะคะ อันนี้ต้องชิมกับข้าวเหนียวด้วยนะ
Jeg er bange.
Mm.
Det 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 passer sammen, far.
Ja.
Lidt mango på. Lidt mango ovenpå og ris.
Ja, det går jeg også.
Sådan. Det ikke bare mango.
Nej, det går jeg også.
บอกให้ฟ้ากินคู่กันนะคะ
Ja. Så den der. Jeg kan få den op. Og så tage den bagefter. Mm.
โอ้
Lille bitte.
อย่าแล้วก็มะม่วงข้างบน
Jeg kan godt lide. Mor, jeg
เป็นยังไง ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบ
Jeg blænder, jeg blænder.
โอเค ฟายาเป็นแล้วฟายาลองกินดูสิ อืม อ่ะคำใหญ่เลย
Oj.
อืม ฟายาชอบไหมคะ ฟายาชอบค่ะ <laughs> สรุปว่าน้องฟายาชอบนะคะ
Mm.
ฝาชอบนะคะ แต่วิญญาไม่ชอบเหรอ
Det er sødt.
พระเอบอกว่ามันหวานไปย่าเคยชินแต่กินกับข้าวเหนียว
Nå.
ธรรมดานะคะ เอาแล้วมะม่วงมันไม่ซุดเหรอล่ะ
Mm. Skal også være.
อืม det skal være sådan ลูก
Mm.
ก็สรุปว่าวันนี้ก็ ทำออกมาได้อร่อยมากเลยนะคะ
Der er ikke meget.
โอ้ยหย่องจากของ เพราะว่า <laughs> ไม่คิดว่ามันจะทำง่ายแล้วก็อร่อยง่ายได้ขนาดนี้นะคะ เพราะมันคิดว่ามันจะอาจมีขั้นตอนซับซ้อนนู่นนี่นั่นนะข้าวเหนียวมะม่วงทำได้ง่าย ๆนะคะ พี่น้องจ๋าโอเค
ข้าวเหนียวมะม่วง
Jeg har ikke mere at spise.
ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียว มะม่วง
Jeg vil ikke have mango.
มันก็ mango.
เนี่ยคุณคุณคุณริสโอเค
Det vil jeg.
ฟา ยาเขาบอก
Jeg vil have bare.
เนี่ยเอาเอา
Mm.
เอามะม่วงให้พี่ เอา
Nå. Det må man godt have.
เนาะหนูบอกว่าหนูไม่ กินมะม่วง
Så har jeg ikke mere.
อ่ะสวัสดีฟีน
Jeg har kun fire styk.
เอาข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
มะม่วง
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 ข้าวเหนียว มะม่วง
มะม่วง
เนี่ย
Goodie, goodie.
กุดิกุดิ
Goodie. ข้าวเหนียวมะม่วง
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 Yeah Fire også kan hun kan godt ข้าวเหนียวมะม่วง
Jeg vil have.
ค่ะ ก็สรุปว่าผลออกมาได้ดีพอสมควรนะคะสำหรับข้าวเหนียวมะม่วง นี่คือครั้งแรกที่มนลองทำนะคะ เพราะว่าปกติแล้วมนจะไม่ชอบของหวานนะคะ พี่น้อง แต่วันนี้นะคะอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงมากๆเลยนะคะ ก็เลยลองทำก็สรุปว่าฝาชอบนะคะ เพี้ยนย่าเขาชอบแต่มะม่วง ส่วนฟายาชอบข้าวเหนียวนะคะ ก็ โอเคนะคะ พี่น้องจ๋าเพราะว่าก็เข้าใจนะคะ นี่คือครั้งแรกที่สองสาวเขาลองกินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปอีกเช่นเคยนะคะ พี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงก็ขอฝากพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องเราด้วยนะคะ พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye.
Bye bye.
บ๊ายบาย